มีคู่ครอง
พี่น้องจาก สปป.ลาวครับ กับกล่อมเพลงนี้ครับ เพลงลาว รำวงย้อนยุคลาวครับผม
คิดฮอดบ้าน คิดฮอดบ้าน
สมปอง
พาน้องเที่ยวบุญธาตุหลวง ขอนางเจ้าอย่าไปหาหนทางล่อลวง ให้อ้ายต้องเป็นบ้าห่วง ย้อนลูกคำลวง
เจ๋งมาแล้วเจ๋ง
น้องตัวน้องคงบ่ต้องการ
นักร้องเรากำลัง
ข้าราชการเจ้า
ได้เหรอวะ
บ่แล
มาแล้ว มา
ใฝ่ใจ
อยากเป็นยา
เจ๋งเร็ว
อยากเป็นแฟนของเฒ่าแก่ โตได้แม่ อย่าเลือกหลาย
แล้วจ่ายให้พ่ออีกใบหนึ่ง
เลือกอยู่นาน เลือก
ฉันว่าโจรว่าดี ถ้าเลือกได้ดี
สองใบ
ยิ่งดีก็แสนดีใจ น้องเลือกผิด หรือชายผู้มีหลายใจ
ตายเหรอ
ฮักของต้องนั่งฮ้องไห้ ผู้เลือกหลายจะอกตรม
อาจารย์มาแม่ ตักแก้วเลย
เจ้าคือเต้นคือประเทศลาวเต้น <laughs> ฮ้อนเด้
ฮักของตัวน้องคงบ่ต้องการ
โอ้โห นี่มีลูกคอด้วย
ราชการเจ้านั้นบ่แล
จังหวัด จังหวัด
หรือเจ้าฝันใฝ่
อาจารย์
อยากเป็นยาแม่ อยากเป็นแฟนของเฒ่าแก่ เบิ่งโตได้แม่ อย่าเลือกหลาย เลือกอยู่นาน เลือกฉันว่าโจรว่าดี
แบบโอ้ นักร้อง
เลือกได้ดี
มีเลือดศิลปินเต็มตัวเลย
ก็แสนดี
ไม่น่าเชื่อ อยู่กันได้มาจักปี 20 30 ปีก็ฮู้จักว่าเป็นนักร้องเด้อเนี่ย
หลายใจ ฮักของต้องนั่งฮ้องไห้ อย่ามัวเลือกหลายจะอกตรม
ครับ
นอนแล้ว เหนื่อยแล้ว
ฮักสาวโพนโฮงนี่วะ
เออ เพิ่น
ฮักสาวโพนโฮงวะ
ดีเจทั้งคน อันนี้ถ่ายวิดีโอ
เพลงของเขาสมัย
ไอ้เอี้ยง ไอ้เอี้ยง เจ้าอยู่เมืองอิหยังก่อ เจ้าอยู่เมืองอิหยังก่อ
แขวงสะหวันนะเขต เมืองชล
อยู่ อันนี้นักร้องจากแขวงสะหวันนะเขตนะครับเด้อ เมืองชลบุรีติ
ชลบุรี
เมืองชลบุรี บ้านหยังก่อ บ้านหยังก่อ
บ้านดงหวาย
บ้านดงหวาย ตำบลหยังครับ
ตำบลบึงช้าง
ตำบลบึงช้างครับ พี่น้อง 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 มีผู้ใดเนี่ย โอ้ย พี่น้องทางนั้นสิฮอด สิจำหน้าลาวได้บ่น้อนี่ ลาวหนีจากบ้านมาแต่อายุ 18 19 ปีพุ้นนะ เดี๋ยวนี้อายุ 60 แล้ว
แม่บอกให้เข้าบ้าน
เออ กลับไปบ้านจำทางเมือบ้านบ่ได้แล้ว
ถ้าบ่ลุง ถ้าบ่ลุงบอก
ถ้าพี่น้องทางฝั่งลาว สปป.ลาว คันจำลาวได้ก็ติดต่อมาหาลาวได้เด้อครับเด้อ เบอร์โทรหยังก่อ เบอร์โทร
ไม่ ไม่ ปิดไม่เห็นแล้ว
ลาวคิดฮอดบ้านอยู่เด้อ พี่น้องทางนั้นก็ได้คิดฮอดอยู่
บ้านดงหวาย
เออ บ้านดงหวาย พี่น้องบ้านดงหวายครับ ลาว เจ้าชื่อว่าหยังก่อ
ข่วน
ข่วน ข่วน อันนี้พ่อนี่ ไอ้ข่วน ไอ้พ่อใหญ่ข่วนเด้อนี่เด้อ
ข่วน ศรีสุนุช
ศรีสุนุช เออ พ่อใหญ่ข่วน ศรีสุนุชเด้อครับเด้อ ลาวหนีจากบ้านมาตั้งแต่ลาวเป็นวัยรุ่น ตั้งแต่สมัยสงครามเวียดนามบ่ทันได้มอดพุ้นเนี่ย ลูกเต้าเหล่ากอลาวก็เต็มบ้านเต็มเมืองแล้ว อยู่พี้ก็ได้ แต่ว่าลาวคิดฮอดพี่น้องอยู่ ลาวสิเมือบ้านหาจักมื้ออยู่เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ